เขาบอกคนไทยเราต้องพูดภาษาไทยกันให้ชัดเจน
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นการพูดภาษาไทยนี่อย่างรอเรือก็ต้องคือรอเรือลอลิงก็ต้องรอริง
อืม
เห็นไหม
รอลิงมันจะเป็นรอลิงไงรอเลียมันก็ต้องรอเลีย
ใช่อย่างซอซ้าง
พูดให้มันชัดๆชอช้างก็ต้องเป็นชอช้าง
ซอซ้างเนี่ยไม่ได้ ใช่พูด
มึงนี่อยู่กรุงเทพตั้งนานแล้วพูดแล้วมึงเห็นว่าให้มันเป็นที่ล่ะซอสร้างอ่ะมันสิเป็นซอสร้างไปได้จังไหนอ่ะ มึงนี่บ้า
กะซอซ้าง
อ่ะมึงตั้งใจเปล่าซอ
อ่ะ
อ่ะซอสร้าง
ซอซอซ้าง
เนี่ยซอสร้างละมึงเอาซอซิงก่อนเริ่มซอซิงก่อนเลยอ่ะ
อ่ะซอสิง
โอ้ยบัก
อย่างงี้อย่างงี้
ซอสร้างมันจะเป็นซอสิงอ่ะซอสิงจะเป็น
แกได้ยิ่งกว่าเพื่อนเลยชอช้างไหนลองพูดดิชอช้าง
ซอซ้าง
อ่ะชอช้างไปแล้ว
มันก็มีตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวใช่ไหมที่ผิด
ตัวเดียว
อ่ะงั้นชอชิง
สอสิง อันนี้มันติดมา
อ่ะงั้นสอเสือ
สอเสีย
นั่นสามเลย สามตัวเลยนะ
เดี๋ยวก็มีซอกระเซยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็มีไหนลองพูดชัดชัยชัชวาน
ซัดไซซัดสวานไหนไหนลองพูดดิ
ซัดใส่ซัดสวาน ชัดกว่าแก
ไหนลองพูด
แล้วเอากอใจดิ กอใจไม่มีอ่ะ
เขามีแต่เกาะ
มีแต่กอไก่
ชัดชัยชัชวาน
ซัดไซซัดสวาน
โชติช่วงซัสวาน
ฮะ
ก็พวกแกนั่นแหละทำฉันงง
แหม